สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักสุขุสุขคนนะครับผมพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับ โดนแล้วเนาะบ่ได้พ้อกันพี่น้อง กะ เป็นไดน้อสบายดีลืมกันแล้วบ่ครับ มื้อนี้มาอยู่ออฟฟิศครับมื้อนี้ มาอยู่นำหมู หมู เบิ่งไลฟ์สดซื้อ
สวัสดีค่ะ น้องเพนแม่พลอยค่ะ
น้องพลอยแม่นบ่ โอ้
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ถ่ายคลิปโดนหลายเป็นซั่นเด้
สวัสดีค่ะ น้องพลอยแม่เพน
เออ
จะว่างทีได้ล่ะ เขาว่างยังคะ
เออ
งุ้มลงแนวมาเห็นข่อย เห็นข่อยอยู่พี่น้องเลยคือผู้หน่อยผู้จอยเลย กินกินโกโก้ไปสองซ่องขี่หาเนี่ยแล้ววันนี้
ช่วงนี้ ตุ้ยหน้าคือดำ
ท้องเบิด
แม่นบ่โอ้ยบ้าตรงข่าวเลย ถ่ายคลิป บ่ได้ลงคลิปสามมื้อ
ของผมสิบมื้อแล้ว
ค่ายาก เอ้ย ยากแต่นำข้าว
สิไปลอยกระทงอยู่บ่มื้อแลง
ฮะ
สิไปลอยกระทงอยู่บ่
หม้องเก่าเวลาเดิม
อยู่ไส
วัด
ไปลอยอยู่วัดบ่ครับ
ฮะ
ไปลอยอยู่วัดบ่
เออลอยวัดทุกปีลอยวัดน่ะ
เขาเจ้า อั่น ทำพิธีอิหยังอยู่บ่
ก็ เพิ่นก็พระก็มีเพิ่นมีสวดนะ
อืม
แบบสวดให้พรสวดอันนี้นะก็ ลอยแล้วก็แล้ว สิไปลอยนำไผเกาะ
ลอยนำไผว่าติ
อืม สิคิดโดนแท้
ทำท่าถามคือแท้
<laughs> โอ้ ป้าอุ
บ่
เออป้าอุป้าแจ๋ว เป็นจั่งซั้น เป็นใดเกาะ
ลอยกับยายทวด
ลองดิ
Channel
ลองดิลองเป็นจั่งใดไปเที่ยว ดีบ่บรรยากาศ
เที่ยวก็ม่วนดีอยู่
บรรยากาศ
แต่ว่าถ่ายรูปยังบ่ทันสะใจ
หือ
หม้องถ่ายรูปมีแต่หม้องงามงามเลย
โอ้ ยังเวลาบ่พอบ่
หึ
เวลาบ่พอบ่ เวลาน้อยโพดบ่หรือจั่งใดหรือ หรือผู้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 ถ่ายกลับมาก่อน
ผู้ถ่ายกลับมาก่อน
ในนิสัย
บ่ปกติเราเป็นช่างภาพเราต้องถ่ายรูปให้ผู้นั้นผู้นี้เดะ
อย่าว่าอยู่นี่เหงาเหงาตุ้ย
ฮะ
เหงาเหงาอยู่นี่อยู่ออฟฟิศมิดซีรี
มิดนั่นแหล้วมีผู้อยู่
โอ้ ตาหน่ายคักเดี๋ยวไปทางใดก็พ้อแต่ต้นไม้ มิดซีรี
นี่ล่ะมิดดีจั่งซี้ก็ดีแล้ว
เติมพลังมาเต็มที่แล้ว ไอ้ ได้ไปงานนำเพิ่นอยู่บ่
มื้อใดครับ
มีมื้อใดสิบหกบ่สิบห้าก็ไปแม่นบ่สิบห้า สิบห้าก็ไป
โอ้ ครับ
ลำเพลินสิบหก ขับลายบ่
แม่นครับ
อืม
ไปยาวตั้งแต่ของผมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดฮอดสิบหก
บ่ได้กลับบ้านเลยบ่
มาบ่ครับ
อืมอยากกลับบ้านบ่
ฮะ
อยากกลับบ้านบ่
พู้นล่ะปีใหม่พู้น
อืมจั่งไปอืม
สิไปรื้อบ้าน
อืมเริ่มเริ่มไป
ประมาณฤกษ์งามยามดีประมาณกุมภา มีนาผมว่า
โอ้ก็แม่นล่ะเดือนเดือน
ผมบ่รู้นำเพิ่นให้เพิ่น
เดือนพู้น
เบิ่งเอา
อืมเฮ้ยร้อนก็
อยากเปิดบิลกาแฟมาขายมันได้ขายดีบ่ช่วง
โกโก้เบิด
โกโก้เบิด กาแฟ
กาแฟยังเหรออ๋อ ที่เอาโกโก้นี่มาขายมีแต่เว้าเหลียวเบิ่งไอ้งานเต็มมือไปขายไส
สละเวลาพักผ่อน
อืม
บ่ต้องนอนเลย แพ็กของ
อืมโอ้ยนี่ล่ะครับเราก็พ้อน้องตุ้ยเราเราก็ได้พ้อกันน่ะตั้งแต่โดนแต่ดี
เงิน เงินที่ออกเป็นก้อนเราต้องหาเข้ามาเพิ่ม
เออออกมันก็ออกมันก็มีแนวให้เราเห็นล่ะมันก็เป็นความฝันเรานั่นล่ะออกก็ดายเห็นแล้วมันมีแรงตั่วเนาะผู้อยู่ก็มีแรงคือ
ฮัลโหลครับ
ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะเมื่อกี้ก็ขนของขึ้นเอ่อรถเคอรี่เนาะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาเบิ่งของครับของมาแล้วเนาะครับเนาะก็ทีมงานเตรียมจัดฟอกจัดไฟแล้วมื้ออื่นทำการแสดงเนาะครับเนาะไลฟ์สดกลุ่มปิดเอ่อรอบที่สามสิบเนาะครับวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องก็นี่แหละครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เตรียมสถานที่ก็เริ่มซ้อมแล้วซ้อมแต่มื้อคืนมื้อวานนี่แหละครับผมก็เดี๋ยวก็สิมีชุดใหม่นำเนาะครับเนาะมีชุดใหม่นี่พี่น้องบรรยากาศนี่ก็เวทอกเวทีอลังการงานสร้างครับพี่น้องก็นี่ฉากใหม่ฉากใหม่แล้วก็ชุดชุดก็ชุดใหม่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เต็นท์ก็เต็นท์ได้มาลงแล้วเต็นท์ลงเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องตอนนี้ก็พ่อใหญ่สันก็เริ่มมันติดติดฟืนติดไฟแล้วเนาะครับเนาะติดฟืนติดไฟอิหยังคือหยังบ่รู้จักตอนนี้ก็เริ่มติดฟงติดไฟแล้วอ่าเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ครับ พูดคุยกับน้องตุ้ยแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งแล้วก็ อ่าพูดคุยกันเนาะครับเนาะย้านพี่น้องลืม ก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็อาจสิ อ่าหายหายไปนิดหนึ่งเนาะครับหายไปนิดหนึ่งก็เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิถ่ายบรรยากาศก่อนไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องยากอีหลีครับช่วงนี้ครับแล้วก็เทิง มันติดภารกิจหลายหลายอย่างแล้วก็ เอ่อเมื่อยนำหั้นนะพี่น้องเมื่อยนำก็เลย บ่ได้ถ่ายลง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาในเพจแหน่อยู่นะครับว่า คือเงียบเงียบแท้บ่าวนอนนาช่วงนี้ก็ จั่งใดล่ะ <laughs> มันยากอะเนาะเราก็ช้าช้าเนาะจั่งใดก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศคู่จิ้นแหน่แล้วก็ บริเว เอ่อ แบบเบื้องหลัง Exclusive ที่พี่น้องมักนั่นล่ะครับผมก็สิถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ อ่าสิมีคอนเทนต์ใหม่ใหม่อยู่ครับผมคอนเทนต์ใหม่ใหม่แล้วก็ถ่ายกับน้องพลอยแม่เพ็ญล่ะครับผมพี่น้องสิ อ่าแบบอิหยังอะเกริ่นๆไว้ก่อนเดี๋ยวสิมีหยังมา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับ อ่าผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเนาะครับเนาะก็ ซื้อเข้ามาได้นะครับผมยังอนุมัติทันแล้วก็งวดนี้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะก็มีรางวัล สำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็อ่า อ่า อันนี้เด้อครับพี่น้องไอ้โปรโปรกาแฟเนาะโปรกาแฟสองแถมหนึ่งก็สั่งเข้ามาได้คือเบิดเขตวันที่ยี่สิบ ก่อนเที่ยงคืนเนาะครับเนาะก่อนเที่ยงคืนก็คือมื้ออื่นเนี่ยพี่น้องก่อนเที่ยงคืนก็เบิดเขตเนาะพี่น้องวันที่วันเสาร์ก็จั่งใดครับฟ้าวสั่งฟ้าว add LINE กันเข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง ก็สำหรับ อ่า สิเว้ากล่าวไปถึงผู้ใดที่สั่งพาวชาร์มมิ่งมาเนาะครับเนาะพาวแล้วก็บ่ทันได้รับของตอนนี้ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับผมที่สั่งเข้ามาแล้วยังบ่ทันได้ได้ของตอนนี้ของ เข้ามาในไทยแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้ขบวนการก็คือขนส่งมาบริษัทเนาะครับเนาะก็จั่งใดก็อดใจรออีกนิดหนึ่งครับผมนิดหนึ่งก็สิมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ เดี๋ยว สิ อ่าคุยกับบอสเบิ่งครับว่า มีหยังปลอบใจแหน่ผู้ใดที่สั่งมาแล้วได้ของช้า เนาะจั่งใดก็ท่าติดตามครับพี่น้องจั่งใดก็ขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับผม ที่ผู้ใดบ่ทันได้ได้ของเนาะครับเนาะ ก็รอบนี้ถือว่าเป็นช้าอีหลีช้าอีหลีเพราะว่ามันเกิดเนื่องด้วยการสายผลิตอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ช่วงโควิดมันก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ขั้นตอนการผลิตก็เลยล่าช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ใกล้ได้ล่ะพี่น้องอดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับผม เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับผมที่ เข้ามารับชมแล้วบ่ทิ้งบ่ปะเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ